สวยมากเลยค่ะ งานไม้ดอกไม้ประดับเชียงใหม่ ไม่ได้จัดมากี่ปีแล้วนะ ของละมั้ง
สองปีแล้วค่ะ
ของดอกชนิดหนึ่งที่ต้องมีในงานไม้ดอกไม้ประดับก็คือ ฟานไม่รู้โรย นี่เลย นี่นะคะ ทำอะไรออกมาก็สวย นี่เลยค่ะ สุดเฮ้ยงาใช่ไหม นี่ทำจากงาเหรอ กองทำจากงาขาวและงาดำไหม นี่คืองาขาวนะคะ แล้วตัวตุ่มๆของกองนี่คืองาดำ อ่า นี่คือศิลปะการจัด ดอกไม้ นี่ใบไม้แห้ง นี่ใบไม้อะไรอ่ะ ใบไม้อะไรอ่ะ นี่เลย แปลงร่างเป็นหงส์ นี่คือความงามของพญานาคใช่ไหม และเกล็ดพญานาคทำจาก ข้าวโพด อะไรอีก ตัวนี้ไม่รู้เม็ดอะไรเนี่ย สวย นี่ค่ะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะของทางเหนือเนาะ ทางล้านนา โคสวยว่ะ เออ กำลังเข้าคิวรอเข้าคิวอะไรนะ งานไม้ดอกไม้ประดับเนาะ ภายในสวนบวกหาดโชว์ที่ฉีดวัคซีน นี่เลยดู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  ดูคิวข้างหลัง
ข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโพดอย่างดีข้าวเจ้า
เสียงเพลงคุณจรัญนะคะ กับเชียงใหม่ เสียงเพลงจรัญมโนเพชรกับเสียงเพลงคุณสุนทรีเวชานนท์นะคะ ก็คือของคู่กันของจังหวัดเชียงใหม่ สวยแล้วนะคะ แล้วก็ยังหอมมากด้วย หอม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  นี่คือท้องฟ้ากำลังแบบสีม่วงแบบสวยมากๆเลยนะคะ ที่งาน ในงานนะคะ ที่เชียงใหม่ เพลงแบบ คุณสุนทรี Say goodbye งานไม้ดอกไม้ประดับ บ๊ายบาย